เลขครบถ้วนถูกต้องหรือไม่
นะครับ ผมจะถ่ายทำใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ
ก่อนบรรจุในกระดาษพลาสติกทึบแสงแบบเกลียว
ลงคลิปที่แล้วไปไม่
แล้วใส่ลงไปในอุปกรณ์ออกรางวัล
ไม่ชัดเจนตัวนี้จะเอาให้ชัดเจนที่สุดนะครับ
ครั้งละหนึ่งลูก โดยเริ่มจากหมายเลขหนึ่ง
นะครับชมก่อนนะครับดูก่อน เป็นบล็อกคงเคเนื้อเงินนะครับ อันนี้ผมจะจับยกขึ้นมา ให้ดูจะจะตัวหนังสือคมชัดจริงๆนะครับ
สำนักงานสลากตั้งเป้าหมายการใช้พลังงานในปี
คงเคนะครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลดลง สิบสองเปอร์เซ็นต์
โทรศัพท์ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมัน
เมื่อเทียบกับปีของสองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยกำหนดมาตรการอนุรักษ์พลังงานปี
เป็นดำๆนะครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ทดแทนการใช้พลังงานหลักค่ะ
พอใส่ทองไม่เห็นกรอบไม่เห็นกรอบเหรียญนะครับไม่ค่อยเห็นกรอบเหรียญนะครับ เห็นนิดๆนะครับเห็นหลายๆทาง หลวงพ่อผางเห็นหลายๆนิดๆนะครับฝั่งนี้ไม่เห็นเลย
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
เนื้อเงินนะครับ
ได้จัดทำโครงการวัดและประเมินประสิทธิภาพเชิงนิเวศเศรษฐกิจ และโครงการลดก๊าซเรือนกระจก
คมชัดเลยนะครับ
โดยมุ่งให้องค์กรเกิดการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ และลดการปล่อยมลสาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งก๊าซเรือนกระจก เพื่อสร้างความสมดุลระหว่างความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจ และการปกป้องรักษาระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนค่ะ ต่อไปนะคะ หมายเลขสาม
ตัวหนังสือคมชัดเลยนะครับ เงินแท้ๆเลยนะครับ เหรียญก็แท้ด้วยนะครับ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทำการตรวจพิสูจน์สลากเบื้องต้นณจุดขาย โดยสามารถใช้วิธีการตรวจพิสูจน์สลากเบื้องต้นได้ที่เว็บไซต์สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ลงคลิปก่อนไม่ชัดนะครับลงคลิปนี้เอาจะเอาจะจะ นะครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท จี แอล โอ ดอท โออาร์
ค่ากระจกกระจิกมันค่าค่ากรอบค่าอะไรก็ไม่ชัดหรอกครับก็พอดูได้
ดอทที เอช หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่บริการตรวจพิสูจน์สลากแจกรางวัล โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด เก้า หก สี่ หนึ่ง ถึง สี่ สี่ ค่ะ
ถ้าต้องการก็โทรได้เลยนะครับ
ไปนะคะ หมายเลขสี่
ศูนย์ เก้า แปดสอง เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม ห้า ถ้าไม่ต้องการก็เลี้ยวกันไป นะครับ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอเตือนประชาชน อย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพที่ส่งจดหมายหลอกลวง
เป็นเนื้อเงินนะครับ ถ้าเอากรอบออกมันจะชัดที่สุดเลยนะครับ
หรือแอบอ้างผ่านช่องทางโซเชียลมีเดีย ว่าสามารถอ้างตัวเลขที่ถูกรางวัลได้
ไม่สึกนะครับเหรียญนี้ไม่สึกนะ ครับขอบคุณครับ
ในขณะนี้นะคะศาลอา